สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๋ย
สวัสดีครับครับสวัสดีครับน้องนัทครับเราก็กลับมาพบกันเช่นเดิมครับกับรายการ
ครับผม
Sport Weekly ก็พบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะนำคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารแวดวงกีฬาของจังหวัดชลบุรีของเราเลย
ครับผมในช่วงแรกก็เช่นเคยนะ
ครับผม
ก็วันนี้เราก็นำ ฟุตซอลเปิดฤดูกาลที่ไปเยือนท่าเรือ
ครับผม อืม ใช่
กับการอุ่นเครื่องของชลบุรี FC กับไทยฮอนด้า
ครับผม อืม
มาฝากท่านผู้ชมครับ
ครับ
ให้ไปดูไฮไลท์กันเลยครับเดี๋ยวไปพบกับไฮไลท์กันเลยครับผม
ครับผม
ช่วงแรกเรามาเริ่มกันที่การแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก 2015 นัดเปิดฤดูกาล การท่าเรือแห่งประเทศไทยรองแชมป์เก่าเปิดสนามม.เกษตรบัณฑิต พบกับแชมป์ลีก 6 สมัยอย่างชลบุรีบลูเวฟ ครึ่งแรกชลบุรีบลูเวฟทำเกมได้ดีกว่าแต่นาทีที่ 15 กลับเป็นเจ้าถิ่นการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่พลิกออกนำก่อน1-0 จากจังหวะสวนกลับของธนัชชัยชมบุญรุดเข้าไปยิงเข้าประตูไป และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังชลบุรีบลูเวฟโหมรุกเข้าใส่อย่างหนัก นาทีที่ 34 กฤษดาวงแก้วตีเสมอให้ทีมเยือนชลบุรีบลูเวฟสกอร์ขยับเป็น1-1 นาทีที่ 36 ชลบุรีบลูเวฟได้ประตูพลิกขึ้นนำ2-1 จากสราวุธใจเพชร ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างสนุกและกดดันอย่างมาก การท่าเรือแห่งประเทศไทยตัดสินใจใช้การเล่น power play แต่ก็ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้จบเกมชลบุรีบลูเวฟบุกเอาชนะการท่าเรือแห่งประเทศไทย2-1 ประเดิม 3 แต้มแรกได้สำเร็จ ฉลามชลชลบุรี FC ลงสนามทำการอุ่นเครื่องนัดที่ 3 ในช่วงพักศึกลูกหนังโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก 2015 เพื่อหลีกทางให้กับทีมชาติไทยอุ่นเครื่องตามปฏิทินของฟีฟ่าเดย์ โดยเปิดสนามชลบุรีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสโมสรไทยฮอนด้าทีมจากศึกยามาฮ่าลีกวัน ครึ่งแรกเป็นทางฝั่งของฉลามชลที่ทำเกมได้เหนือกว่าและมาได้ประตูขึ้นนำก่อน1-0 จากการยิงประตูของพิภพอ่อนโมในนาทีที่ 19แต่ถ้าว่าเพียงนาทีเดียวไทยฮอนด้าก็ตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วจากลูกยิงของปรมัตถ์กรองบริสุทธิ์ในนาทีที่ 20 ชลบุรี FC มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากกิรติเขียวสมบัติในนาทีที่ 21 จบครึ่งแรกชลบุรีนำก่อน2-1
บททดสอบ ใจที่แกร่ง มันต้องมีตกแต่งด้วยแผลเป็นจะท้าชน ให้ใครได้เห็นไม่เคยจะสนจะเป็นจะตายจะดีจะร้ายต้องลองสักที จะบุกทะลุเข้าไปให้ถึงเส้นชัยจะทุ่มหมดทั้งหัวใจที่ไม่มีคำว่ายอมแพ้แม้ต้องเจอกว่าน้ำเท่าไรก็เอาชีวิตแลกไปจะสู้ยังไม่มีข้อแม้ฝันที่ไกลสักเท่าไรต้องถึงสักวัน
ครึ่งหลังนาทีที่ 80 ไทยฮอนด้ามาตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกโทษที่จุดโทษของกัสตันลาอูลกอนซาเลส ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีฝ่ายใดทำประตูเพิ่มได้ครบ 90 นาทีชลบุรี FC เสมอกับไทยฮอนด้าไปด้วยสกอร์2-2
รู้กันใครของจริง ไม่สำคัญสิ่งที่รอ สิ่งที่ใจ
มาต่อกันที่เกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดที่สนามชลบุรีสเตเดียม ฉลามชลชลบุรี FC ลงสนามพบกับเสือรังสิตรังสิต FC ยอดทีมจากลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนกรุงเทพมหานครและภาคกลาง ครึ่งแรกชลบุรี FC พัง 2 ประตูออกนำก่อนจากจุดโทษของแอนเดอร์สัน ดอสซันโตสในนาทีที่ 20 และกิรติเขียวสมบัติในนาทีที่ 24
อดใจเอาไว้
จบเกม 45 นาทีแรกฉลามชลออกนำ 2-0 ครึ่งหลังชลบุรี FC บวกเพิ่มได้อีก 3 ประตูจากบุญเกิดชัยศิลป์ในนาทีที่ 56 พิภพอ่อนโมในนาทีที่ 58 สิทธิโชคพาโสในนาทีที่ 87
ฝันที่ไกลสักเท่าไรต้องถึงสักวัน ไม่เคยกลัวใครจะท้า แน่จริงก็ลองเข้ามาวัดใจกันใครคิดจะขวางก็ขวางไป ไม่ว่ามันคืออะไรจะขอวิ่งชนเข้าไป
ส่วนรังสิต FC มาได้ประตูตีไข่แตกจากสิทธิชัยทุมรัตน์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จบ 90 นาทีชลบุรี FC เอาชนะรังสิต FC ไปขาดลอย 5-1 ด้วยประสบการณ์การฝึกสอนทุ่มเทใส่ใจมาอย่างยาวนานส่งเสริมให้เยาวชนพัฒนาตนเองสร้างพื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ดีก้าวแรกสู่นักกีฬาฟุตบอลก้าวไกลสู่ทีมชาติ มาสร้างก้าวแรกไปพร้อมกันกับทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชาโดยครูชัย
เปิดสอนฟุตบอลช่วงปิดภาคเรียน ที่สนามหญ้าเทียมแชมเปี้ยนซอคเกอร์ฟิลด์ ซากยายจีนอ่าวอุดม รับสมัคร 3 รุ่นอายุ รุ่นอายุ 5-8 ปี รุ่นอายุ 9-11 ปี รุ่นอายุ 12-14 ปี คอร์สที่ 1 วันที่ 26 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2558 คอร์สที่ 2 วันที่ 24 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2558 การเรียนการสอน ผู้เรียนสามารถเลือกแบบไปกลับ หรือเข้าแคมป์ที่บ้านครูชัย สนใจสมัครเรียนได้ที่ 083-994-0118 หรือ Facebook ทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชา
อนุบาลบอลติดหัว 10 ขวบเดาะบอลได้เป็นร้อย พบนักเตะรุ่นพี่ศิษย์ครูชัยมาช่วยฝึกสอน เช่นพงศักดิ์คงแก้ว
โค้ชฟุตซอลชายหาดทีมชาติไทย
ณรงค์ศักดิ์คงแก้ว
นักฟุตซอลทีมชาติไทย
วงศกรชัยกุลเทวิน รัชตะสมพร
2นักเตะทีมชาติไทย นักเตะสังกัดเมืองทองยูไนเต็ด
เรียนทักษะฟุตบอลที่ดี เริ่มต้นไปด้วยกันกับครูชัย ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ศูนย์รวมรองเท้าคุณภาพสำหรับคนรักการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาในทุกชนิด เปิดให้บริการด้วยราคามิตรภาพ รองเท้ากีฬาคุณภาพทุกชิ้น รองเท้าแตะสไตล์สปอร์ต นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการรับสั่งจองรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณต้องการ ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 เจ้าของเดียวกันกับร้านราชาสปอร์ตจำหน่ายชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน คุณภาพเชื่อถือได้ มองหารองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬา และชุดกีฬา ติดต่อร้านราชาสปอร์ต และร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ตั้งอยู่ติดเซเว่น ข้างไปรษณีย์ศรีราชา และสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา โทร 089-831-4836 หรือราชาสปอร์ต @gmail.com
ครับกลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะก็เป็นแวดวงกีฬาในท้องถิ่น
ครับผม อืม
วันนี้เราก็นำมาฝากท่านผู้ชมเยอะแยะเลยทีเดียวครับ
ครับผม เราก็จะไปเริ่มที่การแข่งขันฟุตบอลชิงนาวิกอนุสรณ์ครับครั้งที่ 21 ก็ได้ทำพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามฟุตบอลเทศบาลตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับก็ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงนาวิกอนุสรณ์ครับครั้งที่ 21 ก็ในภาพเป็นคู่ชิงชนะเลิศในประเภทอาวุโสครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีม SPK เกาะลอยครับมาในชุดสีเขียว พบกับทีมหาดวอนวิชั่นการ์ดครับก็มาในชุดสีดำนะครับก็นี่เป็นจังหวะที่ได้จุดโทษของทีมSPK เกาะลอย ในครึ่งแรกนะเป็นทางด้านทีม SPK เกาะลอยที่ทำได้ดีกว่ายิงประตูนำไปก่อนในครึ่งแรก2-0ก็ทีมเก่าก็เป็น VIP เกาะลอยนะเปลี่ยนแค่ชื่อนำหน้าเป็น
ใช่ครับ
SPK ครึ่งแรกเป็น SPK เกาะลอยนำไปก่อน2-0นะในครึ่งหลังครับรูปเกมของทั้งสองทีมก็ สนุกมากขึ้นครับโดยในครึ่งหลังครับทีม SPK เกาะลอยสามารถยิงประตูเพิ่มได้1ประตูครับส่วนทางด้านทีมหาดวอนมิชชั่นการ์ดสามารถยิงได้2ประตูนะก็พอไล่มา 3-2 ในช่วงท้ายเกมนี่สนุกเลย
ครับ
แต่ก็ไม่ทันนะจบเกม SPK เกาะลอยเอาชนะทีมหาดวอนมิชชั่นการ์ดไปได้ด้วยสกอร์3-2นะจากนั้นเรามาดูที่ภาพที่ปิดการแข่งขันครับโดยสรุปผลการแข่งขันได้ดังนี้ครับประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน12ปีครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเทศบาลตำบลบางพระจูเนียร์ครับรางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีมปพัน21ลอครับส่วนประเภทประชาชนทั่วไปครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเทพประสิทธิ์พัทยารางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีมศรีมนตรีครับและประเภทอาวุโสรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม SPK เกาะลอยรางวัลรองชนะเลิศก็ได้แก่ทีมหาดวอนวิชั่นการ์ดครับผม
ครับผม SPK เกาะลอยนี่ก็เชิญอดีตทีมชาติมาอยู่ในทีมหลายคนเลยนะ
นี่ ครับผม ดูตัวนักเตะนี่เหมือนรวมกับทีม เอกที่สดมาหลายคนได้ตัวดีๆมาทำให้ครั้งนี้ก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะ
อ่า ใช่ครับ ครับผม
ครับผม
เรามาดูที่รายการต่อไปเลยนะครับก็เป็นฟุตบอล9คนอุตสาหกรรมประชาธิปไตยครับประเภทอาวุโส เราไปที่สนามฟุตบอลประชาธิปไตยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับได้จัดการแข่งขันฟุตบอล9คน อุตสาหกรรมประชาธิปไตยครับประเภทอาวุโสนะครับโดยคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างทีมจากกองหนองขามนะครับมาในชุดสีแดงนะครับพบกับทีมชมรมอีสานพัทยานะครับมาในชุดสีน้ำเงินนะครับครึ่งแรกนะครับทีมจากกองหนองขามสามารถทำได้ดีกว่านะครับยิงประตูขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับในครึ่งหลังครับทั้ง2ทีมสามารถยิงประตูกันได้ทีมละ1ประตูนะครับจบเกมการแข่งขันนะครับทีมจากกองหนองขามก็เฉือนเอาชนะทีมชมรมอีสานพัทยาไป2-1
ครับผม
เรามาดูในคู่ที่ 2 กันบ้างนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมหนองปลือนะครับมาในชุดสีส้มเทานะครับ พบกับทีมผู้ใหญ่ธนพัฒน์นะครับมาในชุดสีเหลืองนะครับ เกมครึ่งแรกนะครับ เป็นทีมหนองปลือนะครับ ที่สามารถทำได้ดีนะครับ ก็ยิงนำไปก่อนด้วยสกอร์1-0นะครับ
อืม
เกมครึ่งหลังนะครับ ทางด้านทีมหนองปลือครับก็สามารถทำเกมบุกได้ดีกว่าอีกนะครับ ก็สามารถยิงเพิ่มได้อีก1ประตูนะครับ จบเกมการแข่งขันนะครับ ทีมหนองปลือก็เฉือนเอาชนะทีมผู้ใหญ่ ธนพัฒน์ไป2-0
ครับผม จากนั้นเรามาดูกันที่การแข่งขันฟุตบอล7คนแหลมฉบังครับครั้งที่1กันบ้างครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามฟุตบอลเทพิทักษ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับก็ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล7คนแหลมฉบังครับครั้งที่1ครับโดยคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างทีม PQI ในชุดสีน้ำเงินพบกับทีม DGFC ครับมาในชุดสีขาวก็เกมการแข่งขันในคู่นี้ในครึ่งแรกทั้ง2ทีมยังไม่มีทีมใดสามารถทำประตูกันได้นะทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกก็เสมอกันไปก่อนที่สกอร์0-0ครับจากนั้นในครึ่งหลังครับทีม PQI ก็แก้เกมแล้วกลับมาลงเล่นได้อย่างดีและสามารถยิงได้2ประตูรวดนะทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันครับทีม PQI เอาชนะทีม DGFC ไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับ มาดูกันที่คู่ที่2ครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีม หนานพรนะในชุดสีเขียวพบกับทีม Entertain มาในชุดสีฟ้าก็คู่นี้ก็เป็นทางด้านทีม Entertain ที่รูปเกมเหนือกว่าอย่างมากเลยในครึ่งแรกก็ยิงประตูนำไปก่อนในครึ่งแรกที่สกอร์2-0ครับจากนั้นในครึ่งหลังก็ทั้งสองทีมมาสามารถยิงได้ประตูกันได้ทีมละ1ประตูทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันครับทีม Entertain เอาชนะทีมหนานพรไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับผม
เอามาดูที่ชมรมฟุตบอลศรีราชาแล้วก็ไปร่วมทำการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับในรายการต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสง
ครับ ครับ
เราไปที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นทีมชมรมฟุตบอลศรีราชานะครับมาในชุดสีฟ้านะครับนำทีมโดยนายอนุศักดิ์แก้วบรรจงนะครับรองประธานชมรมนะครับ แล้วก็นายประเด็นทะกองครับผู้ช่วยเลขานุการ สมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีครับและก็สมาชิกร่วมทำการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับก็พบกับทีมชมรมฟุตบอลวังจันทร์นะครับที่มาในชุดสีส้มนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์สร้างมิตรภาพความสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับและมีน้ำใจนักกีฬาอันดีต่อกันนะ ก็โดยใช้กีฬาฟุตบอลเป็นสื่อนะครับส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับส่งเสริมสุขภาพร่างกายเป็นการแลกเปลี่ยนแนวความคิดในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของชมรมนะครับ ก็ในการนี้นะก็มีอดีตนักเตะทีม ชาติอดีตนักเตะฟุตบอลอาชีพแล้วก็
ครับ
นักเตะการเมืองนะเขาเรียกอะไรนักเตะการเมืองนะสำหรับคนภาค
อ่า นัก ครับผม
นักเตะผู้นำท้องถิ่นนั่นแหละครับ
ผู้นำท้องถิ่นครับผม
เข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็ผล ก็สรุปว่า ชมรมฟุตบอลศรีชาแพ้ไปด้วยสกอร์3-1หลังจากนั้นนะครับก็เป็นพิธีมอบรางวัลให้กับ
ครับ อืม อ่า
การแข่งขันกีฬาของชุมชนนะ
ครับ
ก็ที่แพ้เพราะ ผู้ช่วย
อ่า
วางยาไว้ก่อนพอไปถึงตอนเที่ยงก็ให้รับประทานอาหารเลยและกับข้าวอร่อยมากครับโอ้โหก็
อ๋อ <laughs> ครับ
สมาชิกก็ซัดกันไปเต็มที่พอถึงเวลาแข่งก็วิ่งกันไม่ไหว
<laughs> ครับ
จูบ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางชมรมฟุตบอลของจันทร์ครับที่เชิญเราไปเตะฟุตบอลแมตช์ดีๆอย่างนี้ตลอดนะครับ
อืม ครับ อืม ครับผม สนุกสนานนะภาพบรรยากาศในวันนั้น
ครับผมสนุกสนานมาก
ครับผมก็ เรามาปิดท้ายในช่วงที่2ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและเทศบาลเมืองบ้านสวนครับ มอบวุฒิบัตรให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการสอนว่ายน้ำขั้นพื้นฐานรุ่นที่4ประจำปี 2558 ครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สระว่ายน้ำสวนหลวงร9องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับนายพันศักดิ์เกตวัฒารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับและนายพินิจราชวัฒน์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนายจักรวาลตั้งประกอบครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านสวนและนายสุประชัยมนโกศลครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านสวนพร้อมทั้งคณะสมาชิกสภาเทศบาลครับก็ได้ร่วมกันทำพิธีปิดโครงการสอนว่ายน้ำขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กและเยาวชนรุ่นที่4ประจำปี 2558 ครับภายชื่อโครงการร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรักนะครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ เยาวชนนะครับได้พัฒนาการกีฬาและนันทนาการต่อต้านยาเสพติดครับซึ่งการแข่งขัน ว่ายน้ำในครั้งนี้ก็จัดในระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมที่ผ่านมาครับ โดยหลังจากการฝึกก็ได้มีการมอบวุฒิบัตรเพื่อแสดงว่าเยาวชนได้ผ่านการอบรมหลักสูตรว่ายน้ำขั้นพื้นฐานจำนวน 32 ชั่วโมงด้วยครับผมโดยวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการดังกล่าวครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนในจังหวัดชลบุรีครับได้รับความรู้ทักษะความเข้าใจครับเกี่ยวกับการฝึกว่ายน้ำขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้องครับปลอดภัยโดยสามารถนำเอาทักษะความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำครับที่ได้มาครับนำไปใช้เกิดประโยชน์ต่อตนเองครับรวมถึงยังสามารถช่วยให้ผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่น
ครับผม ได้ครับ
ในทางด้านว่ายน้ำด้วยนะซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทั้งผู้ปกครองและผู้ร่วมเข้าการอบรมโดยมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวน100คนเลยทีเดียว
ครับผม
ครับผม
นั่นก็เป็นแวดวงกีฬาในท้องถิ่นที่นำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงที่2นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่3ครับ
ครับ
ด้วยประสบการณ์การฝึกสอนทุ่มเทใส่ใจมาอย่างยาวนานส่งเสริมให้เยาวชนพัฒนาตนเองสร้างพื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ดีก้าวแรกสู่นักกีฬาฟุตบอลก้าวไกลสู่ทีมชาติ มาสร้างก้าวแรกไปพร้อมกันกับทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชาโดยครูชัย
เปิดสอนฟุตบอลช่วงปิดภาคเรียน ที่สนามหญ้าเทียมแชมเปี้ยนซ็อกเกอร์ฟิลด์ ซากยายจีนอ่าวอุดม รับสมัคร 3 รุ่นอายุ รุ่นอายุ 5-8 ปี รุ่นอายุ 9-11 ปี รุ่นอายุ 12-14 ปี คอร์สที่ 1 วันที่ 26 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2558 คอร์สที่ 2 วันที่ 24 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2558 การเรียนการสอน ผู้เรียนสามารถเลือกแบบไปกลับ หรือเข้าแคมป์ที่บ้านครูชัย สนใจสมัครเรียนได้ที่ 083-994-0118 หรือ Facebook ทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชา
อนุบาลบอลติดหัว 10 ขวบเดาะบอลได้เป็นร้อย พบนักเตะรุ่นพี่ศิษย์ครูชัย มาช่วยฝึกสอน เช่นพงศักดิ์คงแก้ว
โค้ชฟุตซอลชายหาดทีมชาติไทย
ณรงค์ศักดิ์คงแก้ว
นักฟุตซอลทีมชาติไทย
วงศกรชัยกุลเทวิน รัชตะสมพร
สองนักเตะทีมชาติไทย นักเตะสังกัดเมืองทองยูไนเต็ด
เรียนทักษะฟุตบอลที่ดี เริ่มต้นไปด้วยกันกับครูชัย ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ศูนย์รวมรองเท้าคุณภาพสำหรับคนรักการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาในทุกชนิด เปิดให้บริการด้วยราคามิตรภาพ รองเท้ากีฬาคุณภาพทุกชิ้น รองเท้าแตะสไตล์สปอร์ต นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการรับสั่งจองรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณต้องการ ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 เจ้าของเดียวกันกับร้านราชาสปอร์ต จำหน่ายชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน คุณภาพเชื่อถือได้ มองหารองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬา และชุดกีฬา ติดต่อร้านราชาสปอร์ต และร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ตั้งอยู่ติดเซเว่น ข้างไปรษณีย์ศรีราชา และสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา โทร 089-831-4836 หรือราชาสปอร์ต @gmail.com
ครับเราพบกับช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ
ครับผม
ในช่วงที่ 3 นี้เราก็ได้ออกนอกพื้นที่ไปสัมภาษณ์ครูชัยมานะครับครูชัยก็คือครูของทีมครูขยะอะคาเดมี่
อ่า ครับผม ครับผม
ศรีราชานะที่เปิดสอน
อืม
ให้กับเด็กและเยาวชนนะ
ใช่ครับ
ก็การันตีด้วย สั่งสอนเด็กจนเด็กติดทีมชาติ
ใช่ ครับผม
ติดสโมสรก็จะมีสโมสรดังๆหลายสโมสรนะครับ
อ่าหลายคนแล้วครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไป
อืม
ฟังเสียงสัมภาษณ์ครูชัยกันครับ
ปัจจุบันฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งที่คนไทยชื่นชอบ หากกล่าวถึงจุดเริ่มต้นของการเป็นนักฟุตบอลที่ดี คงต้องกล่าวถึงครูสอนบอล และหากกล่าวถึงครูสอนบอลในระดับท้องถิ่นของชลบุรี ที่สอนเยาวชนไทยให้รู้จักเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอลมาอย่างยาวนาน เคยปลุกปั้นเยาวชนที่มาเรียนรู้กับตนเอง ก้าวไกลจนติดทีมชาติ และเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาแล้วหลายคน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน คงต้องกล่าวถึงครูชัย สนชัยย่วนยินลักษณ์ หรือหลายคนรู้จักกันในนามของครูขยะ ซึ่งเป็นครูสอนฟุตบอลไร้ดีกรี ซึ่งไม่เคยผ่านการเป็นนักเตะทีมชาติ หรือนักเตะอาชีพมาก่อน
จะมีอะไรลูกนะครับ หัวอยู่กับที่ไอ้มันชื่ออะไรแน่เนี่ย วินหัวอยู่กับที่ลูกหัวอย่าบิดลูกนะ อย่าบิดหัว นะครับ แต่ให้นิ่งก่อนลูกค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลงลูก
สวัสดีครับผมครับผมครูชัยสนชัยยนนิรักษ์ครับผมครับ ฉายาครูขยะครับผม
สอนมากี่ปีแล้วครับ สอน
สอนมาครูชัยจบพละมาก็สอนมา35 ปีขึ้นไปครับผมครับโดยประมาณ
สอนเฉพาะเด็กหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่ชอบฮะชอบเอาคนที่ไม่เป็นมาพัฒนาเด็กๆนะครับเนาะที่ไม่เป็นครับชอบเพราะเด็กไม่เป็นเราสามารถที่จะสอนเราจะขัดเกลาจะสาดสีได้ใส่ก็จะติดครับผม
แล้วครูชัยมาสอนฟุตบอลได้ยังไงครับ
ครูชัยชอบบอลเนาะก็เล่นบอลจบพละเป็นครูก็เล่นฟุตบอลตอนเย็นทุกวัน นะครับที่โรงเรียนวัดโบสถ์บางกระจะนะครับก็มีเด็กข้างๆสนามมาเล่นเราก็เห็นเด็กชอบเราก็ชอบในสิ่งที่เหมือนกันเราก็ แล้วก็ลองแนะนำเด็กสอนเด็กนะครับก็เด็กก็ไปได้ดีส่วนหนึ่งนะครับเอาบอลนำหน้าเข้าไปหาอนาคตที่กรุงเทพได้ครับผมนั่นคือที่มาของการเรียนการสอนครับผม
แล้วลูกศิษย์ครูชัยสอนได้ดีมีอนาคตเป็นยังไงบ้าง
ก็มีหลายคนฮะครับก็โทษนะจันทบุรีครูชัยสอนอยู่ก็มี คำว่าสอนนี่สอนตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับเนาะอย่างพวกตระกูลคงแก้วนี่พงศักดิ์คงแก้วนรงศักดิ์คงแก้วนี่ข้างฝาติดกันครับสมัยก่อนนะครับก็สอนกันมาตระกูลคงแก้วทั้งหมดนะครับรุ่นหลังลงมาหน่อยก็มีประกรณ์เป็นพักบาสนะครับเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งของเด็กจันทบุรีครับผมนะครับมีเต่าฤทธินิสัยกล้าอีกคนครับกรุงเทพคริสเตียนกัปตันนักเรียนไทยครับผม
ครูชัยมีเทคนิคการเรียนการสอนยังไงบ้าง ต่างจากคนอื่นยังไง
เทคนิคการเรียนการสอนก็ครูชัยก็ มีความสุขที่ได้เห็นเด็กเห็นลูกบอลกลิ้งนะครับเห็นเด็กพัฒนา นะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่ชอบสอนเด็กที่ไม่เป็นนะครับเนาะครับ
แล้วรู้สึกเหนื่อยไหมครับสอนเด็ก
ไม่เหนื่อยฮะเห็นลูกบอลกลิ้งเห็นเด็กพัฒนาไม่เหนื่อยครับเป็นความสุขครับเงินซื้อไม่ได้ครับ
ๆครับคำถามสุดท้ายแล้วครับถ้าอยากเรียนกับครูชัยนี่มียังไงบ้างต้องทำยังไงบ้าง
ครับผม ถ้าอยากเรียนกับครูชัยตอนนี้ครูชัยไม่ได้อยู่หนองค้าใหม่แล้วเนาะออกแล้วนะครับเนาะก็มาลองทำเองถ้าสนใจก็เปิดเฟซเข้าไปดูนะครับที่ ทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชาหรือ โทรที่เบอร์ครูชัย 0839940118 ครับผม
สอนเฉพาะช่วงปิดเทอมอย่างเดียวหรือเปล่า
ช่วงปิดเทอมเราครูชัยเปิดเป็นคอร์สเนาะครับแล้วพอดีครูชัยโชคร้ายครับเกิดอุบัติเหตุก็เจ็บก็เลยเปิดเป็นคอร์สคอร์สละ10 วันช่วงหน้ายังเหลืออีกคอร์สหนึ่งก็คือวันที่ 24 เมษาถึงวันที่ 3 พฤษภา10 วันหลังจากเปิดเทอมแล้วก็คงจะกลับไปเป็นการเรียนการสอนคือศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วันนะครับ ตลอดเดือนเดือนละครับผมโดยประมาณครับผม
อยากให้ครูชัยพูดถึงเด็กๆที่จะมาเรียนกับครูชัยหน่อยครับ สนใจทำยังไง
ก็ ถ้าสนใจก็ลองประสานมาติดต่อมานะครับไม่ต้องเป็นนะครับครูชัยชอบสอนเด็กไม่เก่งนะครับครูชัยชอบพัฒนาครับเก่งๆไม่ต้องมานะครับครูชัยมีความมั่นใจว่าครูชัยสร้างได้ครับเนาะครับมีความสุขที่ทำเด็กไม่เป็นแล้วให้มันเป็นเนี่ยครับมีความสุขครับผม
ครับก็นั่นก็คือครูชัยของเรานี่เองนะครับเป็นครูใจดีอีกหนึ่งคนนะ
ครับผมอืม ครับผม
แล้วก็มีความสามารถที่สามารถสั่งสอนเด็กจนติดทีมชาติได้เลยนะครับผม
ครับผมอ่ะ
ก่อนที่เราจะจากท่านผู้ชมไปนะครับเรามีบัตร
อ่า
เขาเรียกอะไรบัตรเสริมความงามเหรอ
ครับผม
Beauty of You นะจากโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาครับก็
ครับผม
สีส้มนี่จะเป็นบัตรส่วนลด500 บาทนะครับสีฟ้านี่ก็จะเป็นบัตรส่วนลด
ครับผม
1,000 บาท
อ่า
ก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยแจกฟรีนะครับ
ครับผม สองท่านนะ
2ท่านนะครับ
โทรมาตามเบอร์ที่ปรากฏเลย
ครับผม
ย้ำอีกที0827161647นะ
ยังไงเนี่ยท่านแรกก็จะได้ 1,000 บาทใช่ไหม
สองท่านคือได้สองชิ้นเลย
อ๋อได้2ชิ้นเลย
ครับผม
คือ 2ท่านคือได้ทั้ง
อืม ครับผมได้ทั้ง1,500สรุปส่วนลด1,500
1,000แล้วก็ 500ส่วน
บาท
ฮะ
1,500 บาททั้งสองคนเลยนะครับอืม
ครับ ครับผมสนใจก็ติดต่อได้เลยครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผม
ครับผม อ่า
ก่อนที่เราสองคนจะลาท่านผู้ชมไปนะครับเราสองคนต้องขอขอบคุณเสื้อสวยๆ
ผม
นี่
อ่า
เมืองทองกับโอสถสภา
ครับ
M150 นะครับจากร้านราชาสปอร์ตนะครับต้องขอขอบคุณที่ส่งมาให้เราใส่ทุกอาทิตย์
ครับผม
ตอนนี้ก็มีเกือบครบทุกทีมแล้ว
ครับ
สำหรับสโมสรในไทยพรีเมียร์ลีก
อืม
แล้วก็มียามาฮ่าลีกวันมาประปราย แล้วก็
ครับ
ลีกภูมิภาคอีกนิดหน่อย
อืมครับ
ก็สนใจก็ไปเลือกชมได้เลยครับที่
อืม
ร้านราชาสปอร์ตนะครับตั้งอยู่ตรงข้างไปรษณีย์ศรีราชานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ ร้านราชาสปอร์ตช็อปทูนะครับร้านนี้ก็ขายผลิตภัณฑ์รองเท้ากีฬานะครับ
ครับ
ก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เลือกสรรนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเลยนะครับ 0898314836 นะครับ หรือที่ราชาสปอร์ต @gmail.com นะครับ สนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ สามารถสั่งซื้อได้ครับ
ครับผมแล้วต้องขอขอบคุณครับทีมครัวขยะอะคาเดมี่นะก็ศรีราชาเปิดสอนทักษะฟุตบอลครับมีทั้งแบบไปกลับและแบบเข้าแคมป์ครับที่บ้านครูชัยนะ
ครับผม
ก็ครูชัยก็สอนให้เด็ก อย่างที่ว่าไปนะก็ติดทีมชาติที่อย่างช่วงที่3ที่เราได้ดูไป
ครับ ครับ
ก็เราได้เห็นแล้วว่าการสอนการเรียนของเขาเป็นยังไงนะ
ครับ
ก็ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครเด็กด้วย
ครับ
สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0839940118 ครับหรือที่ Facebook ของทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชาได้เลยนะครับตอนนี้ก็กำลังเปิดอยู่คอร์สในช่วงปิดเทอมครับผมไม่แพงด้วยก็
ครับผม ครับ
คุ้ม
คุ้มครับ
น่าเอาเยาวชนในช่วงปิดเทอมไปเรียนฟุตบอลกันดีกว่าครับผม
ครับผม นั่นก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีของรายการนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้เวลาของเราสองคนแล้วต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมเรามาโดยตลอดนะครับ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีไม่เคยดีพอที่มันจะทำให้ใครสักคนพอใจ ไอ้เท่าที่มีก็มีไม่พอจึงเกิดความคิดว่าตัวฉันควรทำไง แต่รักที่มาสุดทางสุดแล้วที่เราร่วมเดินสุดท้ายที่ต้องเผชิญคือเวิงว้าง ก็แพ้ผู้ชายอย่างเขาไอ้ผมจำเป็นต้องเหงา ไอ้คนรูปร่างอย่างเราทำไงทำไงวะ เฮ้ย
Get some more, six pack some more. Some more.